สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะชั่วโมงคณิตศาสตร์นะคะ มาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 มิติสัมพันธ์ของรูปเรขาคณิตนะคะ วันนี้เรียนเรื่องรูปเรขาคณิต 3 มิติที่ประกอบขึ้นจากลูกบาศก์นะคะ รูปเรขาคณิต 3 มิติที่ประกอบขึ้นจากลูกบาศก์นะคะ ลูกรูบิกนะคะ เป็นรูปเรขาคณิต 3 มิติที่ประกอบจากลูกบาศก์นะคะ ซึ่งจำนวนลูกบาศก์ในแต่ละด้านจะเท่ากันนะคะ ลูกรูบิกที่ปรากฏดังรูปประกอบด้วยลูกบาศก์เล็กๆจำนวน 27 ลูกนะคะ หน้าแต่ละหน้าของลูกรูบิกจะมีสีที่แตกต่างกันนะคะ ก่อนที่จะเล่นลูกรูบิกนะคะ ลูกรูบิกในแต่ละด้านจะมีหลากหลายสีนะคะ การเล่นลูกรูบิกนั้นจะต้องทำการหมุนลูกรูบิกสลับไปมา ซึ่งจะทำให้แต่ละหน้าของลูกรูบิกเป็นสีเดียวกันนะคะ แต่รูปเรขาคณิต3มิติที่ประกอบขึ้นจากรูปลูกบาศก์ในเรื่องนี้นะคะ ไม่ได้นำลูกบาศก์ลูกเล็กๆมาจัดเรียงให้เป็นลูกบาศก์นะคะ เพียงแต่อย่างเดียว นักเรียนดูตัวอย่างนะคะ จงพิจารณาการจัดเรียงลูกบาศก์10 ลูกต่อไปนี้นะคะ ดูรูปเลยนะคะ นะคะ นักเรียนนะคะ ทราบมาแล้วว่าการมองรูปเรขาคณิต3มิติสามารถกำหนดมุมมองได้3แบบนะคะ ก็คือมุมด้านหน้าด้านข้างและด้านบนนะคะ นักเรียนก็ดูตามเลยนะคะ มุมด้านข้างนะคะ ก็จะได้เป็นรูป สี่เหลี่ยมนะคะ6ลูก มุมด้านหน้าก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยม6รูปเหมือนกันนะคะ แต่อยู่ในคนละลักษณะนะคะ ค่ะ การเขียนรูปเรขาคณิต2มิตินะคะ เพื่อแสดงรูปเรขาคณิต3มิติที่ประกอบขึ้นจากลูกบาศก์นะคะ จะเขียนเป็นตารางรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ปรากฏด้านที่มองนะคะ และเพื่อให้ทราบจำนวนลูกบาศก์ที่มองไม่เห็นในด้านที่ มองจึงเขียนตัวเลขแทนจำนวนลูกบาศก์กำกับไว้ในตารางนะคะ ซึ่งจะต้องเขียนตามลำดับของแถวและลำดับที่ของชั้นนะคะ พิจารณาตามรูปเลยนะคะ ตัวอย่างที่3นะคะ จงเขียนภาพแสดงรูปเรขาคณิต2มิติที่ได้จากการมองด้านหน้าด้านข้างและด้านบน พร้อมทั้งเขียนตัวเลขแสดงจำนวนลูกบาศก์ที่เรียงกันในด้านที่มองกำกับไว้ในตารางนะคะ นักเรียนก็ดูเลยนะคะ ตัวอย่างตามรูปเลยค่ะ วิธีทำนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็น2 3ด้านภาพก็จะเป็น1 1ไปนะคะ ภาพด้านบนก็จะได้2 1 2นะคะ นี่คือคำตอบในการมอง ตามด้านต่างๆนะคะ ดูตัวอย่างที่4เลยนะคะ ก็ตามรูปเลยนะคะ ค่ะ จากที่เรียนมานะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกทักษะที่ 4.3 นะคะ หน้า 168 ข้อ 1 ใหญ่นะคะ นักเรียน ชั่วโมงนี้ก็ขอสวัสดีนะคะ